สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Love Story Tarot คลิปนี้เป็นคลิป Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบหายไป เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ คนที่เงียบหายไป เขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่เราอาจจะเคยได้คุยกัน แล้วอยู่ดีๆเขาก็หายไป เงียบไป หรือไม่ค่อยสื่อสารในช่วงจังหวะนี้ ให้นึกถึงหน้าพวกเขานะคะ แล้วก็ตั้งสมาธินะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ เมื่อเลือกได้แล้ว เดี๋ยวไปฟังเฉลยกันเลย มาที่คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ คนที่เงียบหายไปเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ มาดูซิว่าคนคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะ เราไม่เชื่อใจคุณ ตึงเลยนะทุกคน เราโกรธคุณมากที่ทำให้เรารู้สึกสับสนว่าคุณจะเอายังไง เวลาของเราหมดไปกับการทำงาน แต่เราก็หวังว่าเราจะมีเวลาได้คบใครจริงจัง รู้สึกอะไรไหมทุกคน รู้สึกว่า เขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบขี้หึงนะ เป็นคนที่ขี้หึงแล้วก็คาดหวังในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากๆเลยนะคะ แล้วก็บางเรื่องมันเหมือนว่าเขามีอะไรที่คาใจอยู่ เขารู้สึกว่าคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยชอบทำตัวไม่ชัดเจนกับเขา คุณอาจจะชอบโปรยเสน่ห์นะคะ เป็นไปได้หรือบางที คุณกับเขาเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะเพื่อนคุยกันก็ได้นะ ซึ่งเขาคนนี้คาดหวัง แล้วก็เวลาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็อาจจะมีจีบนะคะ แล้วก็ทีท่าอะไรบางอย่างที่คุณแสดงออกเนี่ย มันดูเหมือนว่าบางทีก็มีใจ บางทีก็อะไรยังไงอะไรแบบนี้นะคะ โมเมนต์แบบนั้นนะคะ หรือบางทีถ้าเกิดเราเคยคบกับเขาแล้ว หรือว่าเคยคบอะไรอย่างเงี้ยกับเขามาแล้วนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ เนี่ยเขาอาจจะเป็นหนึ่งคนขี้หึงด้วยนะคะ แล้วก็ เขาอาจจะกำลังส่องดูเราอยู่ก็ได้นะคะ ว่า จริงๆแล้วสถานะช่วงนี้เราว่างหรือเปล่านะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นสถานะไหนนะ มองว่า ช่วงจังหวะนี้เขาเอาตัวเองอะไปฝังอยู่กับในเรื่องของการงานหรือการเรียนก็ได้นะ เพื่อที่จะลืมทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ หรือว่าเบี่ยงเบนในเรื่องของความรู้สึกของเขานะคะ ที่อาจจะรู้สึกแบบ เฟลมากๆนะ ทีนี้มาดูนะคะในส่วนของไพ่ทาโร่มาดูซิว่า นอกจากข้อความเหล่านี้สิ่งที่เขาคนนั้นอยากจะสื่อสารกับคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยยังไงนะคะ มีอะไรอีกที่เขาอยากบอกเพิ่มเติม การที่เขาเงียบหายไปนะคะ มีอะไรติดค้างกันนะ มีอะไรที่อยากจะบอก เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้ กรกฎพิจิกมีนนะคะ The World อาจจะเป็นคนวันเสาร์ก็เป็นไปได้นะทุกคน ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย หรือเรากับเขาอาจจะรู้จักในโลกของออนไลน์เนาะ กับเรานะ เขาชอบ เขารู้สึกว่าเขาถูกใจคุณมีเสน่ห์ นะสำหรับเขารู้สึกว่าดึงดูดมากๆ แต่ในความสัมพันธ์ที่เขารู้สึกได้ เขารู้สึกว่าเขาว่าตกเป็นตัวเลือกของคุณอยู่หรือเปล่านะ ในความรู้สึกของเขาเนี่ยทั้งรักทั้งหลงเรามากๆเลย เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากใจเขาได้นะคะ เรื่องบางอย่างเนี่ยเขารู้สึกมากๆนะ แต่บางคำเขาก็เหมือนไม่พูดเนาะพูดออกมาไม่ได้หรือเป็นอะไรนะคะ มีบางอย่างที่เก็บไว้อยู่ในใจนะคะ แล้วคุณเองอ่ะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เพื่อนฝูงเยอะ เครือข่ายอะไรใดๆเยอะนะ เขารู้สึกว่า อะไรก็ลายล้อมคุณไปหมดทุกอย่างเลยคุณอ่ะเป็นคนที่มีสิทธิ์ที่จะเลือก อะไรได้เยอะแยะมากมายนะคะ เขาอาจจะเป็นแค่โมเลกุลอันหนึ่งที่อยู่ในโลกของคุณหรือเปล่า นะ อาจจะเป็นแค่ ผงฝุ่นชิ้นเล็กๆหรือเปล่าที่อยู่ในโลกของคุณนะ ซึ่งไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสในความสัมพันธ์หรือเปล่า เขาอยากได้รับโอกาสนะ เขาอยากให้คุณสนใจเขาบ้าง สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะคะ มีอะไรอยากจะบอกเพิ่ม อยากติดต่อมาหาอยากพูดคุยแหละ เรื่องราวของคุณมันรบกวนจิตใจเขาตลอดเลยนะคะ ซึ่งบางทีถ้าพวกคุณเจอกันอยู่เนี่ย การพูดคุยมันอาจจะดูแบบจริงจัง ดูเหมือนแบบเป็นงานเป็นการ หรือเอาเรื่องงานเรื่องเรียนเนี่ยมาเป็นข้ออ้างอะไรใดๆนะ แต่คุณเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับเขา คุณอาจจะอายุมากกว่าเขาก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงมากกว่าเขานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้ด้วย เขาห่วงคุณ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณน่ะ เขารู้สึกว่าคุณคงไม่มองเขาหรอก คุณไม่ให้ค่าเขาแน่นอนเลย เขาแบบดูด้อยกว่าคุณไปทุกทางเลยอะนะคะ หรือว่าในช่วงจังหวะนี้เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการงานก็ได้เนาะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังไม่กล้าที่จะแบบเสนอหน้ามาหาคุณน่ะนะคะ มีอะไรอีกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนไกล ต่างชาติต่างภาษาหรือห่างไกลจากเราก็ได้ หรือเราเคยคบก็ได้เนาะแล้วมันก็เคยมีปัญหามาก่อนนะคะ ก็ใช้ในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยเป็นตัวคลี่คลายปัญหา เขาอยากกลับมาหานะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเราคบหรือเราคุยกันเนี่ยมันมีปัญหานะ แต่เขาก็แบบอยากให้เราทั้งสองลืมในเรื่องของปัญหาเหล่านั้นไป อยากให้ผ่านมันไปให้ได้เนี่ยแล้วช่วงจังหวะนี้เขาก็หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจริงๆนะ เพื่อที่จะลืมอดีตนะคะหรือว่าเพื่อที่จะทำให้เขาแบบ ลืมความเจ็บปวดสิบดาบที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งตรงกับการข้อความเลยอะทุกคนโอเคก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกกองที่1นะคะขอให้คนคนนั้นนะที่กำลังน้อยเนื้อต่ำใจที่กำลังรู้สึกว่าหึงหวงคุณแล้วก็ไม่ยอมพูดไม่ยอมจาไม่ยอมสื่อสารอะไรใดๆเราก็หายเงียบไปแบบนี้รีบติดต่อมาหานะขอให้คนที่เลือกกองที่1มีความสุขสมหวังในความรักนะคะเดี๋ยวเราไปคนที่เลือกกองที่2ค่ะ มาที่คนเลือกไพ่กองที่2นะคะดูซิว่า คนที่ เงียบหายไปเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ คุณตามเรามากเกินไปจนทำให้เราอึดอัดเราแค่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวบ้าง คุณก็เป็นคนที่ดีนะเพียงแต่เราไม่ได้รู้สึกแบบที่คุณรู้สึกกับเรา เราดีใจนะที่คุณสนใจในตัวเราแต่เราอาจจะไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ มาดูกันต่อนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นคืออะไรนะมันเหมือนแบบเขายังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ระหว่าง คุณกับเขานะคะ เหมือนเคมียังไม่ค่อยดึงดูดกันเท่าที่ควรเนาะแต่เขา ดีใจ นะคะแล้วก็ขอบคุณที่คุณสนใจในตัวเขานะคะ คือมันไม่ได้รังเกียจอะไรขนาดนั้นก็ดีใจนะ มาดูเพิ่มเติมสิคนที่ เงียบหายไปที่ขาดการติดต่อช่วงจังหวะนี้นะคะถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเขาจะบอกว่ายังไง กับคนคนนี้ เนี่ยคนที่เรารู้สึกด้วยนะคะหนึ่งถ้วยความรักที่บริสุทธิ์นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม10ดาบ7เหรียญ เขารู้สึกถึงความจริงใจความรู้สึกที่คุณมีให้นะคะแต่เหมือนว่าเคมีช่วงจังหวะที่ผ่านมามันไม่ตรงกันหรือบางที ในชีวิตเขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันเกิดขึ้นสำหรับเขาที่เขาต้องแก้ไขแล้วก็ไปซีเรียสกับเรื่องราวเหล่านั้นแต่เห็นไหมว่าหนึ่งถ้วยนะคะมองว่าคนคนนั้นก็รู้สึกกับคุณด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าชีวิตมันมีปัญหาอะไรที่เข้ามาซับซ้อนในชีวิตเขาเหลือเกินนะมองว่าคนคนนี้บางทีเขาอาจจะเพิ่งจบในความสัมพันธ์กับใครมาก็ได้หรือยังคาราคาซังอยู่กับความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เป็น toxic ช่วงจังหวะนี้นะคะหรือช่วงจังหวะที่ผ่านมานะคะดังนั้นหัวใจมันเลยรู้สึกว่าคือยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นในความสัมพันธ์ใหม่คุณกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนกัน7เหรียญนะคะหรือ ความรู้สึกอะไรใดๆก็ยังไม่ทิ้งกันนะ ยังรู้สึกว่า ค่อยๆกลับมาดูกันให้ความรู้สึก หรือเรื่องราวระหว่างเราทั้งคู่เนี่ยมันเติบโตเหมือนต้นไม้ ค่อยๆดูแลค่อยๆดูกันไปนะคะก็ยังเหมือนว่าอาจจะมีมาส่องบ้างมาดูบ้างหรือยังตามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมามาดูนะคะว่าเขาคนนั้นอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่2นะคะ บางคนอาจจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ ราศีที่บอกอาจจะเป็นพวกเราก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วย เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่จริงใจ เขาสัมผัสได้นะคะถึงความจริงใจความรู้ใจหรือบางอย่างคุณก็ยอมเขามันมีความเป็นคู่มันมีความรักที่เกิดขึ้นนะทุกคนแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานหรืออายุที่แตกต่างกันด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเช่นกันช่วงจังหวะนี้มันฟุ้งไปหมดเลยนะคะเขารู้สึกว่า เขาเริ่มกลับมาหลงไหลในตัวคุณด้วยเหมือนกันนะเนี่ย เจ็ดถ้วยที่เกิดขึ้นนะคะหรือในชีวิตเขาเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรที่มากมายนะคะหมายถึงแบบตัวเลือกที่เข้ามาในชีวิตของเขาเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเขาก็อยากอยู่ใกล้ๆด้วย นะ มองว่า ในช่วงจังหวะที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะแต่ช่วงหลังมาเนี่ยเหมือนเคมีบางอย่างเขาเริ่มหันกลับมาสนใจเราอะนะคะ บอกอะไรอีกคะ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะงานยุ่งนะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรในชีวิตก็ได้หรือว่าที่ผ่านมาเรากับเขาเคยทะเลาะขัดแย้งกันหรือความคิดเห็นบางอย่างไลฟ์สไตล์บางอย่างมันไม่ตรงกันนะคะดังนั้น ก็ขอให้ความสัมพันธ์เราค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆดูกันไปค่อยๆตัดสินกันไปนะคะอยากติดต่อสื่อสารแหละ Death and Rebirth บางทีเราอาจจะเคยคบหาดูใจกันมาก่อนก็ได้หรือว่า บางช่วงจังหวะเราอาจจะเคยคุยกันเยอะๆนะคะแล้วก็ห่างหายไปแล้วก็วนเวียนกลับมาอยู่แบบนี้นะคะเรื่องราวบางอย่างมันเหมือนตัดกันไม่ขาด ชีวิตพวกเรามันวนอยู่แบบนี้ตลอดนะคะพอเขาหายไปเนี่ยเชื่อเถอะเดี๋ยวสักพักก็กลับมาอีกนะสำหรับคนที่เงียบหายไปสำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ที่เลือกกองที่2นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับราศีตุลลัคนาตุลหรืออาจจะเป็นเราเองก็ได้ กลุ่มธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกได้ด้วยเช่นกันนะคะก็ขอให้คนที่เลือกกองที่2มีความสุขสมหวังในความรักเดี๋ยวเรา move on ไปที่กองที่3ค่ะ มาที่คนเลือกไพ่กองที่3หัวข้อเราคือคนที่เงียบหายไปเขามีอะไร อยากจะบอกกับคุณ มาดูกันซิว่ามีอะไรนะคะ เราไม่ชอบที่คุณอยากมีเราเพื่อทำให้ตัวคุณเองรู้สึกดี ต่อมา คุณเป็นคนที่คุยสนุกนะ แต่เราไม่ได้รู้สึกอะไรมากกว่าความเป็นเพื่อน ต่อมาค่ะ เราดีใจที่ได้รู้จักคุณ แต่เรายังไม่อยากมีความสัมพันธ์ในตอนนี้ ต่อมามาดูนะคะ คนที่เงียบหายไป เป็นยังไง อะไรยังไง อะไรยังไงนะทุกคน มาดูซิว่าถ้าเขามีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะ เขาจะบอกว่าอย่างไรบ้าง กองที่3เนี่ย สำหรับบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย แค่เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาจริงนะ เราไม่ชอบที่คุณอยากมีเราเพื่อทำให้คุณเองรู้สึกดีเนี่ย นะคะ เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้อยากมีเขาเป็นแฟนจริงๆหรือไม่ได้อยากมีเขาอยู่ในความสัมพันธ์จริงๆเนี่ย มันเริ่มต้นที่ความไม่แน่ใจไม่มั่นใจในตัวเขานะคะที่มีต่อคุณเนี่ยมันก็เลยไหลๆมาแบบนี้เนาะ อ่ะมาดูซิว่าเขาคนนั้นมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติม คนที่เงียบไปนะคะ Judgment จริงๆแล้วเขารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักคุณหรือว่าเขารู้สึกว่าคุ้นเคยกับคุณมากๆเลยนะ ตั้งแต่ที่ได้พบได้เจอกันครั้งแรกนะคะ มันเหมือนอะไรที่ ติดตามกันมาเนาะพอมาเจอกันเนี่ยรู้สึกว่าคุ้นเคยรู้สึกว่าจดจำได้นะคะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอเลย คุณอาจจะเป็นเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรกับเขานะคะหรือทำงานร่วมกันเรียนร่วมกันอะไรใดๆมันเต็มไปด้วยความสุขความสนุกสนานนะระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันเป็นสีสันมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนการกลับมาเจอกันอีกครั้ง วนเวียนอยู่แบบนี้ อาจจะมาจากอดีตชาติได้ด้วยหรือความจำความทรงจำแรงดึงดูดที่มีต่อกันเขาเห็นคุณปุ๊บเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่คุณเป็นคนที่โดนคุณน่าสนใจ คุณมีอะไรในตัวมากมายนะคะคุณสดใสคุณเปล่งประกายคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้หรือมีแต่คนที่ให้ความสนใจเป็นดาวเด่นก็ได้นะ เนี่ย พลังงานมาดีมากๆเลยทุกคน มาดูซิว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณอีกสำหรับบางคนลืมบอกเนาะบางคนอาจจะเป็นกลุ่มธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเราหรือเขาก็ได้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ความลังเลสงสัยความไม่แน่ใจ ในเรื่องของความรัก อายุที่แตกต่างได้ด้วยเนาะหรือว่าอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือฐานะตำแหน่งหน้าที่ การงานเนี่ยแตกต่างกันนะคะ มันมีความไม่แน่ใจมันอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาบางทีเรื่องของเราทั้งสองคนมันมีอุปสรรคบางอย่าง ซึ่งบางทีมันอาจจะมาจากใจเขาก็ได้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่มันเป็นประเด็นดราม่าอะไร มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ไว้ใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักอีกต่อไปนะคะ หรือว่าเปิดโอกาสให้กับหัวใจตัวเองได้ทำงานเนี่ยน้อยนะคะ แล้วทีเนี้ย เหมือนว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องของอายุหรือตำแหน่งอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่คู่ควรกับเรานะ เพราะมองว่าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นในตัวเราเนี่ย มันเป็นพลังงานที่โดดเด่นที่ดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นคนคนนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบ ไม่ได้คู่ควรอะไรกับเราแบบนั้นนะคะ ต่อมามาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับเรา The Lover เขารักและก็หลงไหลในตัวเรานะคะ คุณเองเป็นคนที่มีฐานะที่ดี มีความมั่นคง มีความเป็นผู้ใหญ่ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับมิถุน ลัคนามิถุนได้ด้วยหรือเราเองนะคะ กลุ่มธาตุดิน มังกรพฤษภกัน กลุ่มธาตุลม มิถุนตุลกุม กลุ่มธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูได้ด้วยเช่นกันนะ เขาอะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอะมันรบกวนจิตใจเขาตลอดนะคะ แป๊บๆเขาก็คิดถึงเรานะ อยากติดต่อ อยากพูดคุย อยากมาเริ่มต้นใหม่ มีแนวโน้มนะคะว่า เรากับเขาอาจจะ สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่ก็ได้เนาะแต่ถามว่าพัฒนากันได้ไหมพัฒนากันได้ เพราะว่าเหมือนว่ามีอะไรที่ยังดึงดูดใจที่อยากเรียนรู้ที่อยากทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะคะ มีแนวโน้มว่าคนที่ขาดหายไปเนี่ยเขามีไฟปรารถนามาที่คุณนะ เร็วๆนี้เขาจะติดต่อกลับเข้ามานะคะ เพราะว่าการที่เขาหายไปเนี่ย หนึ่งเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตอะไรของเขานะคะ รวมไปถึง background ในเรื่องของ ความรักก็ได้ หรือรู้สึกว่าตัวเองยังไม่คู่ควรกับเราอันนี้ก็เป็นไปได้นะ ก็ขอให้คนที่เลือกกองที่ 3 มีความสุขสมหวังในความรัก แล้วมาเล่นกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ